สวัสดีค่ะ MEDE8ER ไทยค่ะ วันนี้ทาง MEDE8ER ไทยนะคะ จะรีวิวเกี่ยวกับเรื่องไฟล์เสียงนะคะ ซึ่งเป็นไฟล์ เอ็ม วี เกาหลีนะคะ ไฟล์ เอ็ม วี เกาหลีนั้นก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนามสกุล รวมถึงไฟล์เสียงก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะคะสำหรับตัวเครื่อง MEDE8ER ที่เราจะ test ในวันนี้จะเป็นตัวเล็กสุดนะคะ ก็คือ MED สองร้อยห้าสิบ X ค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในหน้าเมนูนะคะ เตรียมพร้อมกับการ test ก็ไฟล์ที่เราจะ test กันวันนี้ก็จะมี AVI นะคะ MKV ไฟล์ MP4 ไฟล์ TS แล้วก็ไฟล์ M ทู TS นะคะ ซึ่งเป็นไฟล์เกาหลีทั้งหมดนะคะ เนื่องจากมีคำถามถามมาจากในเว็บบอร์ดนะคะ ว่าไม่สามารถเล่นไฟล์เสียงที่เป็น AAC สอง Channel ได้ เดี๋ยวเราจะลองมา test ดูกันอีกทีนึงนะคะ เริ่มจากเป็นไฟล์ AVI ก่อนนะคะ
지금 내가 하는 얘기 널 아프게 할지 몰라.
เดี๋ยวไปดู info นะคะว่าเป็นเสียงประเภทไหน อันนี้ก็เป็น AAC สอง Channel นะคะ ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวลองไป test เป็นไฟล์ถัดไปนะคะ ไฟล์ถัดไปจะเป็น M เอ่อ MKV ค่ะ MKV อันนี้เป็นเสียง Dolby Dolby Digital สอง Channel นะคะ test ไฟล์ต่อไปจะเป็น MP4 ค่ะ สำหรับ Profile Audio ก็จะเป็น AAC สอง Channel เช่นกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เราคัดมาเฉพาะ AAC สอง Channel โดยเฉพาะ
사랑은 받는다고 가는 게, 시간은 걷는다고 가는 게.
อันนี้ก็เป็น MP4 เช่นกันค่ะ แล้วก็ Profile Audio AAC สอง Channel เช่นกัน ก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะคะ เราไปดูไฟล์ถัดไป รู้สึกว่าจะยังคงเป็น MP4 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Audio AAC สอง Channel เช่นกัน นี่เป็น MP4
two P M. Yeah,
AAC สอง Channel
you know what it is.
อันนี้เป็นไฟล์ TS ค่ะ Audio AAC สอง Channel เช่นกัน ค่ะ อันนี้เป็นไฟล์สุดท้ายแล้ว อันนี้จะเป็นไฟล์ M ทู TS นะคะ ซึ่งเป็น Dolby Digital หก Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ M ที่ M ก็จะเป็นถอดรหัสเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น Dolby กันนะคะ ชัดหรือเปล่าเอ่ยโอเคค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ